สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันสวยๆ ที่เปิดไฟอยู่นี้นี่คือเจ้าตัว Smart Cab นะเพื่อนนะ Toyota Hilux Revo Smart Cab หน้าหมูป่าปี 20 เลขไมล์แสนหน่อยๆนะครับ ราคาผมแจ้งเลยคันนี้สวยมากสีขาวมีแครี่บอยราคาอยู่ที่ 399,000 บาทครับเพื่อนๆครับ 399 ครับ ไม่ฟังไม่ผิดนะเพื่อนนะ นี่คือแคปปี 20 ทะเบียนนี้ แคปหน้าจอหรือโทรมาได้เลยเป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันก่อน บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ที่นี่จะมีแต่รถปีใหม่ๆอย่างที่เห็นนั่นเพื่อนนะ ส่วนมากจะเป็นหน้าปี 20 ขึ้นมา สวยมาก ดูด้านในนิดนึง นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้ นี่ฝั่งข้างคนขับนะเพื่อนนะ นี่แคลิบอยทรงสูงนะครับ แคลิบอยทรงสูง นี่คันนี้เลย อันนี้คือเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะ นี่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ โอ้โห ผมบอกเลยว่ารถที่นี่คัดมาอย่าง ดีและสวยงามมาก มาดูเลขไมล์กัน ภายในเป็นยังไงบ้าง นี่ปี 20 นะครับ เป็น รุ่น Entry นะ เกียร์ธรรมดา กุญแจได้มา 2 ลูกนั้นเพื่อนนะ 2 ดอก Smart Cab ก็คือเปิดอย่างนี้ได้ แคปได้นะครับ เอาลงอะไรครบนะครับ อันนี้คือออกมาเช็คนะ โอ้โห ใหม่มากกันเพื่อนดู ที่สำคัญ399 เองอะ มา นี่คือเลขไมล์ครับ 103,275 กิโลเมตรที่ใช้ไป จอทัชสกรีนขนาดน่าจะ 10 นิ้วนะ เท่าที่ผมดูด้วยสายตานะเพื่อนนะ ก็ อย่างที่เห็นเลย ดูเอกสารนิดนึง นี่ ปี 20 นะเพื่อนนะ 2.4 ดีเซล 550 ม้า เครื่องมืออยู่ครบนะครับ นี่ ครบหมดที่สำคัญคือรถมันสวยมากๆเพื่อนๆดู โอ้โหยังกระป้ายแดง เดินหน้า 6 สปีดนะเพื่อนนะ แอร์เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกัน ว่าเป็นยังไงบ้างครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามาผมก็อย่างที่ แจ้งเพื่อนๆแล้วครับ รถทุกคัน ผมจะถ้าดูแล้วเข้าตาผมรีบเลย พาเพื่อนๆมาชมเผื่อเพื่อนๆอยากได้จะได้ไม่พลาดอ่ะ มีแกะหน้าหนึ่งครั้ง แต่ว่าเป็น ฝาเดิมนะเพื่อนนะฝาเดิม แต่แกะน่าจะเป็นสะเก็ดหินนะคันนี้ บอกเลยสภาพ แบบนี้แหละสวยๆเพื่อนๆดูคานเอา เพจสวยๆและ ในส่วนของหัวใจ นี่ เครื่องฟิตเปี้ย เสียงเครื่องแบบดีๆเลยนิ่งๆและที่สำคัญเพื่อนๆก็จะได้ หน้าใหม่เลยนะครับขัดเคลือบสีส่งมอบ ได้เลยมีทำปรับสภาพให้ก็คือ กันชนหน้านะเพื่อนนะมีคูดมา อันนี้ทำสีใหม่ให้นะครับ อีกหนึ่งคันครับเป็นเกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์แค่100,000 กับ 3,000 399 อย่าพลาดนะเพื่อนนะ รถที่นี่สวยทุกคัน คัดมาแล้ว แล้วผมก็มาคัดให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว้าวมากก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้เจ้าตัว Smart Cab นะครับ Hilux Revo ปี 20 เลขไมล์แสนกับ 3,000 สวยมากภายในอย่างที่เห็นนะครับก็ใครสนใจโทรมาแล้วก็อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เลยครับคันนี้399ครับสวัสดีครับ